วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอคลองเขื่อนกันค่ะ สถานที่เรียนรู้การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่เกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะเกษตรร่วมกัน ภายใต้การดูแลของนายสุชาติเสน่หา
สวัสดีครับ ผมนายสุชาติเสน่หา วิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอคลองเขื่อน ตั้งอยู่ที่ บ้านหัวลำพูหมู่ 4 ตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราภาพรวมของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะครับ ก็จะแบ่งเนื้อที่เป็น ตามเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ 30 30 30 แล้วก็ 10 นะครับ ก็จะมีหลักๆเลยของที่นี่นะครับ ก็จะเป็น พื้นที่สำหรับทำนานะครับ พื้นที่ทำสวน พื้นที่ปลูกพืชผัก นะครับ ในบริเวณที่ เป็นอาคาร ไว้สำหรับใช้อบรมหรือว่าประชุมนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่เก็บน้ำ นะฮะพร้อมทั้งที่อยู่อาศัยนะครับ ลำดับแรกก็เป็น นาข้าวนะครับ ที่นี่ก็ส่วนหนึ่งที่การไปทำนาข้าวนะครับ ในพื้นที่ประมาณสัก6 ไร่นะครับ ด้วยการบริหารจัดการพื้นที่นาข้าวเนี่ยเราก็จะจัดระบบเป็นระบบ หลอด ระบบน้ำนะครับ ที่สามารถที่จะ บริหารจัดการให้นาข้าวเราเนี่ย มีคุณภาพนะครับ มากขึ้น แล้วก็สามารถลดต้นทุนในการทำนา นะครับ ข้าวก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น แต่พื้นที่เราลดน้อยลงไปนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือบ่อเก็บน้ำ2บ่อด้วยกันนะครับ ก็จะมีบ่อ ที่ 1 และบ่อที่2นะครับ ไว้สำหรับเก็บกักน้ำ เพื่อการทำนาแล้วก็ ปลูกพืชผักต่างๆ ในพื้นที่บริเวณศูนย์แห่งนี้ ครับอันนี้ก็เป็น ฐานการเลี้ยงปลาแบบแซนด์วิชนะครับ เราก็จะมี ผัก ผงชูรสด้วยนะครับ ก็การ เลี้ยงปลาแบบแซนด์วิชเนี่ยเราก็คือนำฟางข้าวนะครับ จากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็อัดฟางมาอัดอยู่ที่หลักอันนั้นนะครับนะฮะเราก็จะให้ฟางเนี่ยย่อยสลายไปแล้วปลาก็จะมาเก็บกิน แล้วก็เกิดลายแดงต่างๆนะครับ ตอนช่วงปลาเล็กๆนะฮะแต่พอปลาโตแล้วเนี่ยเขาก็จะกินฟางที่ เริ่มย่อยเริ่มเปื่อยนะครับ ก็จะเป็นอาหารปลาส่วนหนึ่งที่เรา ใช้สำหรับการเลี้ยงปลาแบบแซนด์วิชนะครับ หรือว่าการเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของเราครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นฐานการทำนาแบบลดต้นทุนนะครับ การทำนาแบบลดต้นทุนนั้นเราจะต้องบริหารจัดการนะครับ การวางแผนเริ่มจากการวางแผนแล้วก็บริหารจัดการในระบบน้ำนะครับ แปลงนาถ้ามีระบบน้ำที่สามารถเปิดน้ำใส่น้ำได้อย่างเป็นระบบเนี่ยครับเราก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพนะครับ การดูแลต่างๆขั้นตอนนะฮะอันนี้ก็เป็นแปลงนาลดต้นทุนของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ครับ ครับอันนี้ก็คือฐานดินผสมพร้อมปลูกนะครับ ก็เป็น ดินผสมที่เราสามารถนำมาปลูกต้นไม้นะครับ รองก้นหลุมปลูกผักต่างๆนะครับ ในส่วนของดินผสมพร้อมปลูกเนี่ยเราก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ เป็นตัวนำหลักเลยก็คือขี้งัวนะครับนะจะเป็นขี้งัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้ปลูกอะไรนะครับ เราก็เอาปุ๋ยคอกตัวนี้ใส่เข้าไปครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามา ศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอคลองเขื่อนแห่งนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองเขื่อนนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี้ครับ